โดยปกติแล้วเราจะ log ดูข้อมูลด้วยวิธีการเขียน console log ลงไปในโค้ดของเรา ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะลืมลบโค้ดส่วน console log นี้ออกไป ซึ่งก็บ่อย โอเค ถ้าเป็นเคสที่ติดไปบน Production ก็อาจจะไป drop performance ส่วน U I ในอีกทางในส่วนของโหมด Develop ก็จะไปรบกวน log ของเพื่อนๆ ทำให้ log ดูยุ่งเหยิงสเปซสปะเยอะแยะไปหมดเลย เราก็จะแก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนวิธี console log ซึ่งแทนที่จะเขียนลงไปในโค้ด ก็จะเปลี่ยนมา log ในวิธีการของ Browser แทน วิธีการโดย เปิด Browser Chrome ขึ้นมา กด เอฟ สิบสอง เปิด Chrome Dev Tool ไปที่แถบ Source โอเค คราวนี้เราต้องการจะ log ที่ตำแหน่งเดิม เราจะต้องเปิดไฟล์โค้ดนั้นเสียก่อน วิธีเปิดง่ายๆ เราก็จะไป Copy ชื่อไฟล์ โดยการกดปุ่ม เอฟ สอง และทำการ Copy พร้อมจำตำแหน่ง line number ที่เราต้องการจะ log จากนั้นกลับมาที่หน้า Browser ค้นหาไฟล์ Ctrl P จากนั้นวางชื่อที่ Copy มา พิมพ์โคลอนแล้วตามด้วยค่าตำแหน่ง line number ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราต้องการจะไป log เสร็จแล้วกด Enter สังเกตว่ามันก็จะพาไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการ console log ทีนี้ถ้าเราต้องการจะ console log ผ่าน Browser ก็ให้คลิกขวาที่ line number จากนั้นเลือก add log point เสร็จแล้วใส่ชื่อค่าตัวแปรที่เราต้องการจะ log อย่างเช่นต้องการจะ log ดูค่าตัวแปร save form ก็ให้พิมพ์ชื่อตัวแปรเข้าไป เหมือนวิธีเดิมที่เราทำกับ console log โดยเราไม่ต้องเขียนคำว่า console log เสร็จแล้วกด enter คราวนี้เราจะมาทดสอบว่ามันจะออก log มาให้เราหรือเปล่า ทีนี้ตำแหน่งที่ผม log ไว้ อยู่ใน method ngOnInit ซึ่งจะต้อง rerun โค้ดโดยการ refresh ผมก็จะ rerun โค้ดโดยการ refresh อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะไปดู log กันที่แถบคอนโซล ที่แถบคอนโซลเราก็จะเห็น log ที่เกิดขึ้นมา สังเกตด้านขวาจะเป็นไฟล์ที่มีชื่อขึ้นต้นด้วย vm ซึ่งก็หมายถึงเป็น log ที่เราทำการ console log ผ่าน Browser โอเค ทีนี้ log ที่เราทำผ่าน Browser ก็สามารถออก log โดยที่เราไม่ต้องไปเขียน console log ลงในโค้ดของเราอีกต่อไปแล้ว ทีนี้ถ้าเราต้องการจะแก้ไข console log ให้เป็น log ข้อมูลตัวแปรอื่นบ้าง เราสามารถทำได้โดยการไปคลิกขวาที่ตำแหน่งที่เรา log ไว้ จากนั้นเลือก edit breakpoint และเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นค่าใหม่ที่เราต้องการ log ได้ เทคนิคต่อมาถ้าเราต้องการจะตามหาตำแหน่ง console log หรือ log point ของเรา ก็ให้ไปดูทางด้านขวาแถบ panel breakpoint ถ้าเราคลิกที่ตำแหน่งใต้ชื่อ มันก็จะวิ่งไปที่ตำแหน่ง log point นี้ และถ้าเราต้องการจะยกเลิก log point นี้ ให้คลิกไปที่ตำแหน่ง log point นี้อีกครั้ง ก็จะเป็นการยกเลิกเอา log point ออก โดยวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีเดียวกับการยกเลิก breakpoint ของการ debug code เทคนิคต่อมาสมมุติว่าเราต้องการจะ log ค่าตัวแปรมากกว่า หนึ่ง ค่า เราก็จะทำตาม step เดิมก่อน โดยการคลิกขวาที่ line number เลือก add log point ใส่ค่าที่อยาก log ตัวแรก คั่นด้วยคอมมาและค่าที่อยาก log ตัวที่ สอง เสร็จแล้วกด enter เราก็จะทดสอบ rerun โค้ดอีกครั้ง เราก็จะเห็นค่าที่ออก log ออกมาเป็นค่า สอง ค่า ซึ่งเป็นค่าที่เรากำหนดไว้ใน log point โอเค เทคนิคต่อมา ในกรณีที่เราไม่ต้องการจะให้ log point นี้ทำงานชั่วคราว เราสามารถสั่ง disable มันได้ โดยการคลิกขวาเลือก disable breakpoint ตำแหน่ง log point นี้ก็จะดูทึบลง เป็นสถานะถูก disable นอกจากวิธีนี้การ disable log point เรายังสามารถกด Shift ค้าง และคลิกไปที่ตำแหน่ง log point ซึ่งก็เป็นคีย์ลัดในการช่วย disable log point เช่นกัน โอเค ทดสอบ rerun โค้ดอีกครั้งหนึ่ง ที่คอนโซลเราก็จะไม่เห็น log ที่เกิดจาก log point ของเราแล้ว